الحمد لله الحمد لله.
กลับมาที่ช่วงแรกของรายการนะครับในช่วงของท่องไปบนผืนน้ำอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นนะครับว่าวันนี้เราจะพาไปพบกับบังยาซีนซึ่งมีฉายาว่าไอ้หนุ่มรถไถ เราจะไปดูกันครับว่าวิถีชีวิตของบังยาซีนจะเกี่ยวพันอย่างไรกับรถไถ และมีความน่าสนใจให้เราได้ติดตามและพินิจพิเคราะห์ขนาดไหนขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สนับสนุนโดย ร้านหนองจอกอควาเรียม จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิด ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก ศูนย์สอง เก้าแปดแปด สามศูนย์สี่เจ็ด
สายน้ำนอกจากจะเป็นสายธารที่หล่อเลี้ยงชีวิตแล้ว ยังเป็นเสมือนสายโซ่ที่กำหนดวิถีของแต่ละชีวิตด้วย วิถีที่สืบสายโซ่มาจากน้ำจืด ย่อมต่างจากวิถีที่สืบสายโซ่มาจากน้ำเค็ม วิถีที่มาจากแหล่งน้ำเสียในตัวเมือง ย่อมต่างจากวิถีที่มาจากแหล่งน้ำใสในชนบท ล้วนมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามแต่แหล่งกำเนิดนั้น วิถีชีวิตของยาซีน ที่สืบสายโซ่มาจากบรรพบุรุษก็เช่นกัน แม้จะเป็นวิถีที่แลดูไม่เฟื่องฟูโก้หรู แต่ก็เป็นรากที่หยั่งลึกลงไปในทุกชีวิต
โต๊ะกีผม อยู่คลองสิบสองที่ที่นี่ครับ อยู่ ถัดจากกระทุ่มรายมาหน่อยสมัยก่อนโต๊ะกี กีทำนาโต๊ะจะทำคลอด ทำคลอด คนในกรุงเทพและทั่วไป ทั้งโต๊ะไม่ทราบครับว่าเขาสืบทอดสืบทอดต่อกันมาหรือเปล่า แต่แต่กี้ก็อยู่ตรงนี้อยู่ทำมาหากินอยู่ โดยการทำนา
การทำนาในสมัยก่อนต้องอาศัยน้ำจากธรรมชาติเป็นหลักจึงทำนาได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง ในแต่ละปีจึงมีช่วงเวลาว่างจากการทำนาหลายเดือน แม้ช่วงเวลาที่ว่างจากการทำนา แต่ก็ไม่ว่างจากการทำงาน
ในสมัยก่อนมันทำนาได้ปีละหนึ่งครั้ง และมี จังหวะว่างในปีหนึ่งหลายๆเดือน เราก็มี การเลี้ยงงัวเสริมเพื่อ เพิ่มรายได้ ดังนั้น อาชีพเสริมคือการเลี้ยงงัวเมื่อยังไม่ได้ทำนาช่วงที่แล้ง ที่ทำนาไม่ได้จำนวนงัวมี สิบถึงยี่สิบ ตัว ที่พ่อแม่ได้เลี้ยง แล้วตอนนั้นผมก็ยังเล็กอยู่ก็มีส่วนร่วมอยู่ในนั้นด้วย
ช่วงเวลาแห่งการทำงานที่มีอยู่ตลอดทั้งปี เด็กชายยาซีนจึงมีงานทำอยู่เสมอไม่ขาดมือ งานเหล่านี้อาจทำให้ชีวิตในวัยเด็กของยาซีน ไม่ใช่ชีวิตที่สุขสบาย แต่วิถีนี้ก็หล่อหลอมให้ยาซีน เติบโตขึ้นมาเป็นคนสู้งานเช่นในปัจจุบัน
พออายุถึงสิบขวบเราก็ได้ช่วยพ่อส่ง นมและเกี่ยวหญ้าให้วัวด้วย ตอนนั้นใช้มอไซค์ฮอนด้า ร้อยยี่สิบห้า มีกระเป๋าสะพายอยู่สองฝั่งฝั่งละห้าโลถึงเจ็ดโล เพื่อจะวิ่งไปส่งตามบ้านแถวๆกระทุ่มรายร้านไม่ไม่มีครับสมัยก่อนร้านยังไม่ค่อยมีจะมีบ้านซะส่วนใหญ่ ตอนไปโรงเรียนนี่ เราสมัยก่อนได้เดินทาง ด้วยการเดินไปโรงเรียนเดินไปตามคันนาระยะทาง สามกิโลครับ ออก สายเป็นประจำที่ออกสายเพราะต้องช่วยคุณพ่อ ทำงานบ้านก่อน ช่วยงานพ่อมีล้างคอกวัวดูงัว เสร็จก็จะแต่งตัวไปก็ประมาณเกือบแปดโมง กว่าจะถึงโรงเรียนก็เก้าโมงเขาขึ้นห้องกันหมดแล้ว
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
จบจากโรงเรียนนพ ผมก็ได้ไปต่อที่โรงเรียน เทคโนบางกะปิ อีกสามปี แล้วก็ได้ หลังจากนั้นได้ไปทำฮัจญ์ เมื่อปีสามสาม หลังจากกลับจากทำฮัจญ์ ผมได้ป๋าอายุมากแล้ว ผมได้มา ประกอบอาชีพแทนป๋าที่อายุมาก ได้ทำนาเลี้ยงวัว และ รับจ้าง หลายอย่างที่เป็นอาชีพต่อมาความเจริญ ได้เข้ามา ทำให้การทำนาเลี้ยงวัวได้ลำบากป๋าได้ซื้อรถไถมา ได้มาไถนาตัวเอง ช่วงเวลาเหลือก็ ไปรับจ้าง แล้วแต่ เขาจะจ้างไปให้ทำอะไรมั่ง เช่น ทำคันนา ไถ ทำโคก แล้วก็ ทำถนนให้สิบล้อวิ่ง
สายน้ำแห่งคลองสิบสองนอกจากจะเป็นสายธารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของยาซีน ยังเป็นสายโซ่ที่สืบทอดการเป็นคนสู้งาน หนักเอาเบาสู้ จากบรรพบุรุษมาสู่ตัวเขาด้วย และด้วยคุณลักษณะของสายโซ่แห่งชีวิตนี้เอง ที่ยาซีนตั้งใจจะส่งมอบต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลาน